สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาพาเพื่อนทำไวน์องุ่นแดงกินกันนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำก็จะมีโหลแก้วสวยๆ20 ลิตรนะครับ แล้วก็น้ำองุ่น 100% 6 ลิตรนะครับ 6 กล่องนั่นเองครับ แล้วก็น้ำเปล่า ก็เป็นน้ำที่ซื้อจากร้านค้านะครับ เพราะว่าเราจะได้มั่นใจในความสะอาดนะฮะ แล้วก็ยีสต์นะครับ ยีสต์ยี่ห้อ Lalvin 71B นะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดนี้ผมฆ่าเชื้อด้วยน้ำยา STAR SAN นะครับ แช่ไว้สักประมาณ 1-2 นาทีนะครับ เพื่อมั่นใจว่าจะไม่มีพวกแบคทีเรียจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ เพราะว่าไอตัวนี้มันจะร้ายมากสำหรับการหมักไวน์นะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำนะครับ ก็เราทิ้งไว้นานนี่มันจะเปรี้ยวนะครับ มันจะกลายเป็นน้ำส้มสายชูนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนทุกอย่างในวันนี้เราต้องสะอาดมากๆเลยนะครับ ก็คือจะต้องฆ่าเชื้อทุกขั้นตอน มือไม้ผมจะจับนี่ผมต้องจุ่มน้ำยานะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปเตรียมยีสต์ก่อนนะครับ ครับ ก่อนอื่นเรามาทำการปลูกยีสต์ทิ้งไว้ก่อนนะครับ สักประมาณ 20-30 นาทีนะครับ ให้เราเติมน้ำครับ โดยเราให้เติมน้ำสะอาดลงไปในภาชนะนะครับ โอเค นี่ผมใช้น้ำดื่มเลยนะ ไม่ต้องมากนะครับ พอให้ผสมกับยีสต์ได้พอดีนะครับ ในการทำไวน์องุ่นรอบนี้ผมจะใช้ยีสต์2ห่อนะครับ ต่อไวน์ 20 ลิตรนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างผมทำการฆ่าเชื้อด้วยน้ำยา STAR SAN หมดแล้วนะครับ โดยยีสต์ที่เราใช้ในรอบนี้จะเป็นยีสต์ Lalvin 71B นะครับ เป็นไวน์ที่เอาไว้ทำไวน์องุ่นเป็นยีสต์ที่เอาไว้ทำไวน์องุ่นโดยเฉพาะนะครับ ครับกรรไกรเราก็ฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับหลังจากนั้นก็ให้เราทำการปิดฝาสักหน่อยนึงนะครับเพื่อป้องกันพวกเศษฝุ่นหรือว่าพวกแบคทีเรียอะไรตกลงไปนะครับ เวลาใช้เราก็หากระปุกที่มีฝาอย่างนี้ก็ดีครับมันสวยดีนะ แล้วก็ เขย่านิดนึงนะครับ เดี๋ยวอีกสัก30นาทีค่อยกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับแล้วมาดูว่ายีสต์เป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ครับหลังจากที่เตรียมยีสต์เสร็จแล้วนี้เราก็มาทำการเทน้ำองุ่นแดงลงไปที่โหล 20 ลิตรกันนะครับโดยวันนี้เราก็จะใส่น้ำองุ่นแดงทั้งหมด 6 ลิตรนะครับแล้วก็จะเพิ่มน้ำตาลด้วย 2 กิโลกรัมนะครับซึ่งสูตรนี้ก็จะแอลกอฮอล์จะแรงหน่อยนะครับแล้วก็ได้กลิ่นขององุ่น ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อใส่ไปแล้วนี่เหลือเท่าไหร่เราก็จะเติมน้ำเปล่าเข้าไปเกือบเต็มโหลนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเลยนะครับ ถ้าเพื่อนเห็นฟองอยู่ในโหลแก้วนี่ไม่มีปัญหานะครับมันเป็นฟองของน้ำยาสตาร์แซงนะครับไอตัวนี้นี่เขาพิสูจน์มาแล้วนะครับว่าเรากินได้นะครับไม่เป็นไรนะครับเราไม่ต้องกลัวนะฮะ ก่อนอื่นที่ผมขอแบ่งเอาไปตรวจค่าน้ำตาลแล้วก็เอาไปชิมหน่อยนึงนะครับ ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นไงนะ หลังจากนั้นเรามาใส่น้ำเชื่อมนะครับจากน้ำตาล2 กิโลกรัมนะครับ ขั้นตอนการทำต้องสะอาดทุกขั้นตอนนะครับ มิฉะนั้นเราจะเสียดายกับ ทุนที่เราใส่ไปนะครับ แค่น้ำองุ่นนี้ก็หมดไป 300-400 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นความสะอาดมาอันดับหนึ่งนะครับ ทุกขั้นตอนเราต้องฆ่าเชื้อด้วยน้ำยาสตาร์แซงให้หมดนะฮะ เดี๋ยวผมขอเขย่าหน่อยนึงนะครับ ครับหลังจากนั้นเราเติมน้ำเปล่าเข้าไปนะครับ จนถึงระดับที่เราต้องการนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะเหลือพื้นที่ให้ออกซิเจนหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บตัวอย่างขั้นตอนสุดท้ายหน่อยนะครับ เอาไว้ไปตรวจค่าน้ำตาลนะครับ ครับหลังจากนั้นเรามาเติมยีสต์ที่เรา ทำการปลูกไว้นะครับผมก็ทิ้งไว้พักหนึ่งแล้วนะครับ ความจริงก็นานกว่าครึ่งชั่วโมงอยู่นะเพราะว่าทำนั่นทำนี่เวลาผ่านไปนะ <laughs> โอเคนะครับเพื่อนเห็นไหมครับ หลังจากนั้นเราจะทำการปิดแอร์ล็อกนะครับ เพื่อนๆดูโหลตัวนี้นะครับมันมีฝามาแบบน่ารักมากเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ฝาเขานี่สามารถเปิดจุกตรงกลางได้นะครับเราสามารถใส่แอร์ล็อกตรงนี้ได้นะครับ โหลตัวนี้โหลแก้วสวยมากเลยครับราคาก็ถูกมากครับแค่600 บาทเองนะครับ ได้ความจุถึง20 ลิตรเลยนะ ครับเพียงแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับครับที่ผมจะหมักอีก1สัปดาห์นะครับหลังจากนั้นผมจะมาทำการถ่ายถังนะครับ อุณหภูมิในการหมักนี้ก็ให้เราหมักในอุณหภูมิที่ไม่ร้อนเกินไปนะครับเอาสักประมาณ 30-35 นะครับเก็บไว้ในที่มืดก็ดีนะครับเพราะว่าตัวยีสต์นี่เขาไม่ค่อยชอบแสงนะครับ เดี๋ยวอีก1สัปดาห์มาเจอกันครับ ครับเดี๋ยวเรามาลองตรวจเช็คค่าน้ำตาลในน้ำองุ่นดูนะครับ ค่าความหวานในน้ำองุ่นจะได้อยู่ที่ 12 บริกนะครับ ครับหลังจากที่เราผสมน้ำเชื่อมกับน้ำเปล่าลงไปจะได้ประมาณ 14 บริกนะครับ โอเคนะครับค่าพวกนี้เดี๋ยวผมจะไปคำนวณกับค่า Final Gravity นะครับเพื่อคำนวณหาแอลกอฮอล์ที่ได้หลังจากเราหมักไวน์เสร็จนะครับครับตอนนี้เราก็หมักไวน์ได้ถึง 1 สัปดาห์แล้วนะครับก็วันนี้เข้าวันที่ 8 แล้วนะครับครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำ second fermented นะครับหรือการหมักครั้งที่ 2 นะครับโดยให้เราทำการถ่ายไวน์เดิมลงสู่โถใหม่นะครับเพื่อป้องกันพวกกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆนะครับหรือว่าพวกกลิ่นหมักดองจากพวกซากยีสต์ต่างๆนะฮะ โดยอุปกรณ์ที่เราจะใช้วันนี้ก็คือการลักน้ำนะครับอุปกรณ์ตัวนี้ผมสั่งซื้อมาจาก LAZADA นะครับก็เหมือนเดิมนะครับอุปกรณ์ที่เราใช้ทำไวน์ในคลิปนี้ต่างๆนี่ผมจะใส่ลิงก์แปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆที่อยากได้เหมือนกันก็ไปสั่งซื้อได้นะครับก็จะมีพวกโถแก้วต่างๆ และก็รวมไปถึงขวดในการบรรจุด้วยครับจะเป็นขวดจากIKEAนะครับเดี๋ยวในช่วงท้ายคลิปนะครับทุกอย่างจะมีลิงก์สินค้าอยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับเดี๋ยวเพื่อนไปกดดูได้นะครับถ้าอยากได้เหมือนเรานะครับ โอเคนะครับปกติสายการลักน้ำตัวนี้จะมีหัวกรองด้วยครับแต่รอบนี้เราแค่จะทำการถ่ายเพื่อย้ายออกจากพวกซากยีสต์เฉยนะครับก็คือรอบนี้ผมจะไม่ใส่หัวกรองนะครับหัวกรองเราจะเอาไว้ใส่ตอนที่ว่าเราบรรจุขวดนะครับเพื่อความใสนะฮะ ครับเมื่อถ่ายไวน์เสร็จแล้วโหลเราก็จะสวยใสประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอีก1สัปดาห์เดี๋ยวเรามาบรรจุขวดกันนะครับก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายกันครับผม แล้วกลับมาเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวสักแป๊บเรามาชิมกันดูครับผมว่ากลิ่นและรสชาติจะเป็นไงกันบ้างนะครับ ครับเดี๋ยวเรามา วัดค่าแอลกอฮอล์กันนะครับ ก็คือเราจะวัดเอาค่า Brix Final Gravity นะครับ โดยเราใช้การวัดผ่านเครื่องวัดค่าความหวานนะครับ ครับ ค่าเริ่มต้นนี่ที่เราวัดได้จะอยู่ที่ 20 Brix นะครับ ตอนนี้ค่า Final Gravity จะได้อยู่ที่ 6 Brix นะครับ ครับ หลังจากที่เราได้ค่า Final Gravity มาแล้วนะครับ หรือเมื่อกี้ก็จะเป็นค่าของค่าความหวานสุดท้ายที่เหลืออยู่นะครับ นั่นก็คือน้ำตาลเหลือเท่าไหร่นะครับ เขาจะคิดค่าเป็น Brix นะครับ เราก็สามารถนำไปคำนวณหาค่าแอลกอฮอล์ได้นะครับ วิธีการที่เพื่อนๆจะ คำนวณค่าแอลกอฮอล์ได้ก็คือให้เรา search คำว่าหาค่าแอลกอฮอล์นะครับ โอเค ครับ เพื่อนๆก็จะเห็นเว็บเหล่านี้ขึ้นมานะครับ เอาเป็นเว็บนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เริ่มแรกให้เราแปลงหน่วยค่าความหวานค่า Brix เมื่อกี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ครับ ให้เลื่อนลงมาที่ Brix แปลงเป็น Specific Gravity SG นะครับ แล้วก็ Plato นะครับ Brix เริ่มแรกของเราที่ได้ก็คือ ผมได้ค่าความหวานตอนแรกก่อนที่เราทำการหมักจะอยู่ที่ 20 Brix นะครับ 20 ให้เพื่อนๆจำค่านี้ไว้นะครับนั่นคือเอาสัก 4 หลักก็พอนะครับ นั่นก็คือ 1.082 นะครับ 9 ให้เราปัดเป็น 3 เลยครับ 1.083 นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มาเป็นค่าสุดท้าย ค่าสุดท้ายเมื่อกี้จะเหลืออยู่ที่ 6 Brix นะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่ 1.023 ครับ ปัดเป็น 4 นะครับ เพราะว่าหลังเป็น 6 1.024 นะครับ 1.083 1.024 นะครับ โอเค ย้อนกลับมานะครับ ให้หาค่าแอลกอฮอล์นะครับ คำนวณ ABV นะครับ คำนวณ เราจะได้ Original Gravity ค่า Gravity ดั้งเดิมนะครับ 1.083 นะครับ โอเค แล้วก็ Final Gravity เมื่อกี้จะเป็น โอเค 1.024 ผลที่ได้จะได้ค่าแอลกอฮอล์อยู่ที่ 7.743 นะครับ แอลกอฮอล์ที่เราหมักมาทั้งหมด 2 สัปดาห์ก็จะได้ที่ 7.7437 นะครับ ครับ แต่ผมก็จะทำการคำนวณในอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือผมได้ทำการเขียนโค้ดภาษา C++ ขึ้นมาเองนะครับ เป็นโปรแกรมคำนวณที่ผมเขียนขึ้นมาเองนะครับ โดยใช้แอป Mobile C นี้นะครับ โดยสูตรต่างๆ นี้ผมจะเอามาจากเว็บที่น่าเชื่อถือนะครับ เว็บดังๆ ในการคำนวณนะครับ พอเราได้สูตรมาแล้วเราก็จะมาเขียนโค้ดกันนะครับ เพื่อนๆเห็นโค้ดที่ผมเขียนไหมครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ Alcohol Analysis 3 นะครับผมกด run นะครับ ครับ โปรแกรมที่ผมเขียนขึ้นมานี้ก็คือมันจะสะดวกในการคำนวณนะครับ โดยผมจะรวมการคำนวณค่า Brix จากน้ำตาลนะครับ แปลงให้เป็นค่า gravity ในตัวเลยนะครับ และก็ตัวโปรแกรมที่ผมเขียนขึ้นมานี้มันก็จะเอาค่า gravity ไปคำนวณหาค่าแอลกอฮอล์ให้เลยนะครับ โอเคนะครับ ค่า Brix เริ่มต้นที่ผมทำการวัดได้ก็คือ 20 นะครับ โอเค please assign your original Brix ผมก็ enter นะครับปึ๊บ please assign your final Brix final Brix ก็คือค่าความหวานครั้งสุดท้ายนะครับ เหลือ 6 เนาะโอเค enter เลยนะครับ ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ มันจะบอกค่าพวก original gravity ด้วยนะครับ แล้วก็ final gravity นะครับ ผมบอกสูตรให้ด้วยนะครับ แอลกอฮอล์เปอร์เซ็นต์ที่ได้ก็คือ 7.783 นะครับ เอ๊เหมือนจะเท่ากับเมื่อกี้เลยเนาะ ครับสรุปว่าภายใน 2 สัปดาห์ที่เราทำการหมักนี้เราก็จะได้ค่าแอลกอฮอล์อยู่ที่เกือบ 8%นะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันดูนะครับว่ารสชาติกับสีสันมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ จะเวลาเปิดไวน์กันแล้วนะครับ ครับ ดูสีสันดิครับ สวยดีนะ กลิ่นหอมมากเลยนะครับ รสชาติแจ่มมากเลยครับผม ถ้าชอบถ้าถูกใจก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากทางช่องเรา ตอนนี้ช่องเรามีช่องทางในการรับชมอยู่ 2 ช่องทางนะครับ นั่นก็คือทาง YouTube Thai Home Brew และก็ทาง Facebook Thai Home Brew เช่นกันนะครับ ขอบคุณครับ
You show up thirsty, staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're.